โอ้ก็มาจะเลี้ยงงัว
อ๋อ
เข้าบ้านเพิ่นละบัด
เมียมันใส่เกือบเจ้าไปมันใส่คู่นี้มาถิ่มมาอีกแล้ว
ครับ อ้อย40 โลเดะ แนะนำก็สองติ๊ก สองติ๊กกว่าพอดี
นี่ไหม
ไปกรอบของตัวได้ที่กันอีกก็จะบาทนู้นไม่หน่อยๆดิ ขวด10 บาทได้เนี่ยแต่ว่าขวด20กันหน่อยโลเป็นนะ
แม่น แม่นบ่
เออไม่บ่นี่
โอ้ อันนั้นมันสิ
มันที่นี่มันที่บ่มีกินแล้วก็มันที่บ่สู่เครื่องเขา
ครับ
ตัวไปสู่ตัวเครื่องน้อยก็นี่เครื่องตัวห้าง
แม่นบ่
มันเจ็ดเครื่อง8,000แล้วเครื่อง11,000 12,000นี่พักเลย
อืม
หัวโม่เขา11,000แต่หัว
สวัสดีครับมื้อนี้ก็ ไทบ้านสะออนทัวร์ได้เอา อ้อยนะครับอ้อยสุพรรณ50มาให้อ้ายเพิ่นคั้นให้นะครับเนาะ ก็สิลองเอาไปซิมนะครับ ครับผมมื้อนี้ก็ได้เอาอ้อยไปคั้นเอาน้ำอ้อยนะครับเนาะ นี่ครับผม ผลของที่เอาอ้อยไปคั้นมื้อนี้ครับเต็มเลยครับ ครับผม มื้อนี้ก็ ครับจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อครับผม กดติดตามช่องไทบ้านสะออนทัวร์นำเด้อครับผมมีหยังดีๆมีหยังใหม่ๆสิเอาลงมาให้เบิ่งครับผมสวัสดีครับ